นายธีรวัฒน์ คงทอง นายวิศวัต เพชรงาม จากเชียงแสนวิทยาคม พบ นายณรงค์ศักดิ์
เนี่ยเล่นยาก
นายสหพัฒน์ กันทัพ จากสันป่าคอนวิทยาคม มารายงานตัวด้วยค่ะ
เกิดจากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันดูเลย นี่เดือเสียงหุย ฮะนี่เดือเสียงหุย
ไอ้พ่อใช่ไหม
พุชดีด้วยพุชแต่ถ้าเพิ่มแค่ปลายนี่ก็รสชาติใช้ได้เนี่ยเฮ้ยโค้ชได้ ให้รางวัลเป็นอะไรดีวะไก่ทอด
อืม
ดูหางไม่มีหาง
หางสำคัญนะ follow through นี่โหดมากนะ
อืม แต่ว่าตัวนี้ได้ไงวะ
อยู่ในโต๊ะเปล่า อ๋อรับในโต๊ะนะ
เอาทวงเลยครับ มันต้องทวงเลยถ้าปล่อยหลายลูกเดี๋ยวเขาไม่ให้ทวงแล้วนะครับ
รับในโต๊ะเปล่าเนี่ยรับในโต๊ะ
ต้องทวงแล้วเดี๋ยว
กรรมการครับ เมื่อกี้มันรับในโต๊ะครับ นอกเหรอครับ
นักกีฬาคู่ที่ 27 ประเภทชายผู้เล่นสูงอายุ นายอภิชาติ แซ่เหลียง นายประเสริฐ แซ่เฮง จากบ้านแพ้ววิทยาคม พบ นายอภิชญา นิลคง